คุณผู้ชมครับทางบสก.จัดเสวนาค่าแรงขั้นต่ำขายฝันแรงงานไทยนะครับทางรองประธานสภาองค์การนายจ้างระบุว่าขอให้เป็นไปตามกลไกไตรภาคีพรรคการเมืองไม่ควรแทรกแซงเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดต้องทำก็ต้องทำให้ได้จริงๆครับ หลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับกลางด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่าบสก.รุ่นที่ 11 โดยสถาบันอิศราเปิดเวทีสัมมนาสาธารณะเสวนากันในหัวข้อค่าจ้างขั้นต่ำขายฝันแรงงานไทยพร้อมกับกล่าวถึงประเด็นสำคัญที่ช่วงนี้หลายพรรคการเมืองจะชูนโยบายเรียกคะแนนเสียงจากประชาชนนะครับ ด้านนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยเปิดเผยว่าประเด็นค่าแรงขั้นต่ำเข้าใจว่าลูกจ้างเนี่ยต้องการค่าจ้างในอัตราสูงๆนะให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันแล้วช่วงนี้ก็จะเห็นหลายพรรคการเมืองชูนโยบายขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรงขั้นต่ำส่วนตัวมองว่าเป็นนโยบายชวนเชื่อทางการตลาดเท่านั้น การที่พรรคการเมืองเอานโยบายแบบนี้มาหาเสียงเป็นอันตรายต่อประเทศเพราะกฎหมายกกต.ระบุว่าถ้าเกิดได้รับเลือกแล้วต้องทำตามที่พูดเอาไว้ นอกจากนี้ถ้าเกิดพรรคการเมืองขึ้นค่าแรงทันทีจริงๆอย่างที่บอกก็จะเกิดการกระชากต้นทุนสถานประกอบการรับไม่ไหวแน่นอน การขึ้นค่าจ้างควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกลไกไตรภาคีที่มีคณะกรรมการพิจารณาอยู่แล้วพรรคการเมืองไม่ควรแทรกแซงจนตลาดแรงงานไทยได้รับผลกระทบครับ
ว่าเรื่องค่าจ้างเนี่ยปล่อยให้เป็นไปตามกลไก นะเขามีคณะกรรมการไตรภาคีลูกจ้างนายจ้างตัวแทนของรัฐเนี่ยนะเขามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาก็ปล่อยไปตามนั้นนะถ้าเราไปแทรกแซงเนี่ยนะก็จะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศลดลงแล้วการจ้างงานเป็นการทำลายตลาดแรงงานนะครับ
ขณะที่นายสาวิตแก้วหวานประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยบอกว่าปัจจุบันค่าแรงไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายของแรงงานดังนั้นเราควรจะดูที่โครงสร้างมากกว่าการกำหนดเรื่องตัวเลขอย่างเดียวควรจะหารือนะครับว่าค่าจ้างเท่าไหร่ที่แรงงานสามารถอยู่ได้จริงแล้วที่ผ่านมานโยบายค่าแรงที่ถูกชูขึ้นมาเนี่ยหลายพรรคการเมืองไปไม่ถึงจุดที่หาเสียงเอาไว้ฉะนั้นต้องทำให้ได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่นโยบายขายฝันนะครับ
ค่ะ
ต้องทำให้ได้จริงๆแล้วหลังจากนี้เนี่ยใกล้เลือกตั้ง
ค่ะ
เราท่านนี่แหละเป็นคนที่มีสิทธิ์มีเสียงสามารถเลือกคนที่จะมาบริหารประเทศนะครับ
อืม ค่ะ